คนเฒ่าคนแก่เคยสอนไว้ว่า กลางคืน ถ้าได้ยินเสียงลมตีข้าว อย่าเงยหน้ามองฟ้า ถ้าเห็นเงาคนบิน อย่าทัก อย่าหนี ให้ก้มหน้า แล้วภาวนาในใจ
เพราะสิ่งที่บินอยู่อาจไม่ใช่นก อาจไม่ใช่ผีปอบ แต่คือ ผีกระหัง ผีผู้ชายที่ใช้กระด้งเป็นปีก เอาครกตำข้าวครอบหัว บินหากินในยามค่ำคืน แล้วชอบเลือกเหยื่อที่เผลอมากที่สุด เรื่องที่คุณกำลังจะฟังต่อไปนี้ ไม่ใช่เรื่องเล่าต่อๆกันมา แต่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงกับคนในหมู่บ้านเล็กๆ กลางทุ่งอีสานเมื่อ10กว่าปีก่อน บ้านโนนแดงเป็นหมู่บ้านเล็กๆ มีไม่ถึง50หลังคาเรือน กลางวันเงียบ กลางคืนยิ่งเงียบกว่า หลัง6 โมงเย็นแทบไม่มีใครออกจากบ้าน เพราะทุ่งนารอบหมู่บ้านกว้าง โล่ง และมืดจนเหมือนทะเลสีดำ ผมชื่อดน ตอนนั้นอายุ 26 เพิ่งกลับจากทำงานกรุงเทพ กลับมาอยู่กับแม่ เพราะพ่อเพิ่งเสีย คืนแรกที่กลับมา ผมนอนฟังเสียงกบ เสียงเขียด แล้วก็เสียงลมที่พัดผ่านยุ้งข้าวเก่าๆ ดัง ฟืด ฟืด เสียงนั้นเหมือนมีใครเอากระด้งไปตีกับลมบนฟ้า แม่ผมนั่งสานแหอยู่ใต้ถุน แล้วพูดขึ้นมาลอยๆว่า มื้อนี้อย่าออกไปไสเด้อดน ผีกระหังมันเริ่มออกหากินแล้ว ผมหัวเราะคิดว่าเป็นเรื่องหลอกเด็ก แม่ก็ยังเชื่ออีก ผีอะไรจะบินได้ แม่เงยหน้าขึ้นมามองผม สายตานั้นไม่เหมือนคนล้อเล่น มันบ่แม่นผีตายโหง มันเป็นคนที่เล่นของ แล้วของกินเจ้าของ อาทิตย์แรกที่ผมกลับมามีคนหาย ลุงคำปุ่น หายไปตอนออกดูดักปลาช่วงหัวค่ำ เช้าอีกวันเจอแต่รองเท้าแตะวางอยู่ข้างคันนา ไม่มีรอยเลือด ไม่มีรอยลาก เหมือนคนหายไปกับอากาศ ผู้ใหญ่บ้านบอกอาจจมน้ำ แต่คนแก่ในหมู่บ้านส่ายหัวพร้อมกัน ผีกระหังมันเอาไป คืนหนึ่ง ผมนอนไม่หลับ ได้ยินเสียงฟับ ฟับ เหมือนผ้าหรือฟางตีอากาศ เสียงนั้นวนอยู่เหนือหลังคาบ้าน ผมเงยหน้ามองผ่านช่องฝาไม้ เห็นเงาดำบินช้าๆ สูงกว่ายอดมะม่วง เงานั้นมีรูปร่างเหมือนคน แต่กางอะไรบางอย่างออกจากแขน และบนหัวเหมือนมีอะไรกลมๆ ครอบอยู่ ตอนนั้นผมนึกถึงคำแม่ทันที ผีกระสัง 3 คืนถัดมา ผมได้ยินเสียงหมาเห่าลั่นหมู่บ้าน เห่าแบบไม่หยุด เสียงแหลม เหมือนเห็นอะไรที่ไม่ควรเห็น ผมแอบเปิดประตูมองออกไปที่ทุ่ง แสงจันทร์ส่องให้เห็นชัด ชายคนหนึ่ง ยืนอยู่กลางคันนา เปลือยท่อนบน ตัวซีดขาว หัวครอบครก แขนกางกระดงสองข้าง ขาของเขาไม่แตะพื้น แล้วเขาค่อยๆลอยขึ้น ผมกลั้นหายใจ หัวใจเต้นจนหูอื้อ เขาหันหน้ามาทางบ้านผม แม้จะมองไม่เห็นหน้า แต่ผมรู้สึกได้ มันรู้ว่าผมเห็น
รุ่งเช้า ผมเอาเรื่องไปถามแม่ แม่เงียบไปนาน ก่อนพูดเบาๆ มันคือบักแสง ลุงแสงข้างบ้าน คนที่ชอบของ ชอบวิชาอาคม ลุงแสงเป็นคนเงียบ ไม่สุงสิงกับใคร กลางวันนอน กลางคืนไม่อยู่บ้าน คนเฒ่าเคยเตือนเขาแล้วว่าอย่าเล่นของแรง แต่เขาไม่ฟัง ผู้ใหญ่บ้านเรียกคนในหมู่บ้าน รวมตัวกัน เอามีดพร้า เอาไม้ไผ่ เอาน้ำมนต์ คืนพระจันทร์ดับ คือคืนเดียวที่ผีกระหังอ่อนแรง เสียงฟับฟับดังขึ้นอีก แต่คราวนี้มันบินต่ำ ทันใดนั้น เสียงสวดมนต์ดังขึ้น พร้อมกับเสียงคนตะโกน เงาดำนั้นร่วงลงกลางทุ่ง เช้าอีกวัน เจอร่างลุงแสง นอนตาย เลือดแห้ง ปากอ้าขาง ครกแตก กระด้งขาด
ทุกอย่างเหมือนจะจบ แต่แม่ผมบอกผมว่า ผีกระหังมันบ่ตายดอก มันแค่เปลี่ยนคน คืนก่อนผมกลับกรุงเทพ ผมได้ยินเสียง ฟับ ฟับ เหนือหลังคาอีกครั้ง ผมไม่เงยหน้า ไม่มอง ไม่พูด แต่ผมรู้สึกได้ว่า มีอะไรบางอย่างกำลังบินวน และรอคน คนใหม่ ถ้าคืนไหนคุณอยู่บ้านนอก แล้วได้ยินเสียงเหมือนฟางตีลมบนฟ้า อย่ามอง อย่าทัก อย่าคิดว่าเป็นนก เพราะผีกระหังไม่ชอบคนที่รู้ทันมัน และมันอาจกำลังฟังคุณอยู่ตอนนี้ก็ได้